สายไฟคือยาวเลยวะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน OFFICIAL ยาวอยู่เด้ พบกับ วันนี้เรามาพักแรมอยู่วัดป่า อิหยังก็คือ วัดป่าแสงธรรม พรหมรังษีบ่จำบ่ผิด เรามาเล่นนี่ล่ะแต่เก่า มาวัดตั้งแต่นี่3 ทุ่มหมาเห่าจนโอ้ย พอกันใช้กันนำมาตามติดๆครับ ตามมาติดๆ หนีจากเหตุการณ์ Aftershock อยู่กทม. อันนี้ก็ปลอดภัยหลายคันแล้วนะครับ เขาก็มาจอดนอนอยู่ โอ้ย นอน จนมาแจ้งคาตา เออ รถทุกคันก็เข้ามาแล้ว เออ ว้าว นี่คือนอนเรียงกันดีเถอะ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็นอน เย็นซาบลาบเรียงกันอยู่นี้นะครับ มาพร้อมแล้ว โอ้ย น่าจะออกไปซักผ้าพี่น้องครับอยู่ในเมืองโคราช ซักผ้ากินข้าว ครับ ทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อย วันนี้ก็จะไปเลาะ ไปหาเลาะเซ็นทรัลบ่ โอ้มันมีเซ็นทรัลบ่ล่ะ คืนนี้ว่าอยากมา อะไรนะ ตลาดเซฟวันบ่ได้มาซ้ำ นี่ก่อน นี่มาสามตัวเดี๋ยวมันเอาก่อน สาด เอาเคยมาเล่นร้านนี้แหละครับ ก็คือสถานที่วันนี้ก็ สะอาดร่มรื่นเย็น ได้พักผ่อนเต็มที่ครับเพิ่งมาจาก ลำลูกกาปทุมธานีพี่น้องครับ232 กิโล ครับ ลำลูกกาปทุมธานี232 กิโล ตอนนี้คือสถานการณ์ ผมตื่นมาผมก็ไปเมืองข่าวต่อครับ ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตนะครับ แล้วก็ ให้ผู้บาดเจ็บปลอดภัยนะครับ แล้วก็ทุกคนครับ กว่าจะเอาชีวิตออกจากกรุงเทพได้ มันวุ่นวายพี่น้องครับ รถก็ติด คนก็ต้องการหนีให้เร็วที่สุด ก็เลยเป็นประมาณนั้นแหละ บางคนก็เพิ่งถึงโคราชนะครับ ออกจากกรุงเทพแต่เมื่อคืนนี้ น่าสงสารมากครับ มื้อนี้เราทำการแสดงอยู่อะไรนะ ตลาดเทิดไทยนะครับ บ่ไกลจากนี้ครับ 7 โล ขี่ออกไปนี่ ไปนี่ อ้อมไปทางพี้ก็ได้ ตลาดเทิดไทยนะครับ ผู้ที่สร้างอิหยัง บรรยากาศก็ประมาณนี้ บรรยากาศตอนเช้า อากาศดีดีพี่น้อง แต่เก่าสิเห็นพ่อใหญ่กรรชัยเด้
ออกมาหยังอีก รู้บ่ค่อยนอนเป็นอิสระ
แต่เก่าผู้รายงานข่าวยามมื้อเช้าเป็นพ่อใหญ่กรรชัยเด้บัด
ข่อยมารุ่นหมู่ไหมนี่แม่
มันเปลี่ยนผู้แล้วเด้บัดนี้ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยน
ว่าแม่นแผ่นดินไหวอยู่นี่ มาฮอดพี้
ไปได้แท้
บ่ได้แท้ มันพ่อหยองนอนกรน อันมีสาดมีเสื่อนอนบ่นอนเด้
เออ
นอนกรน
โอ้ เราก็ไปนอนในกรนบัดนี้ เอาเราออก
นอนกรนปานกับแก้
ก็คือไปแต่
เอากับแก้มันนอนอยู่ในกรนเนี่ย
โอ้
กับแก้กับปลาบู
โอ้ยเนาะ คนละนอนกรน
เออ
เขากรน บ่แม่นได้นอนในกรน เขากรน บ่ได้นอนในกรน
คนละกรน
แม่น คนละกรน
แต่คนละกรนล่ะ คันกรนเดียวกันมันแหย่ ถือกันละนอนกรน คนละกรนน่ะ
เออ มาฮอดจักโมงครับ
ค่อยฮอด 6 ทุ่มครึ่ง
ป๊าด ออกรถติดบ่
เอ้า ปานเทศกาลไหม
รถติดเนาะ
เออ
ผมก็ติดคือกัน
ติดสู่คัน บ่ได้อยู่จักคันเลย
แม่น เออ เติมน้ำมันมาฮอดพอดี โอ้ย บ่แม่น
แม่นเว้ย
เล่นมุก
รถหลายปานเทศกาลมาบ้าน
เล่นมุกใส่
รถหลายปานเทศกาลมา
เนาะ
ปานสงกรานต์มา ขึ้นสะพานสระบุรีนี่ตอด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 มา
ป๊าด เดี๋ยวว่านี้ เดี๋ยวว่าได้ย่างไปซื้อกับเขา
เขาก็อยู่นี่เนี่ยบ่ไกลเลยล่ะ
ติ ขยันแท้วะ
วาง 30 โลนี่เนาะ
ฮะ
3-4 โล บ่ไกลดอกนี่ ประมาณ 300 400 เมตร
3-4 โล 4 โลกับ แต่โลเดียวก็บ่อยากย่างอยู่ ยัง
คันฝนตกใหม่มันจะมีสัตว์ประเภทหนึ่ง
สัตว์อันไหน
มันแล่นอยู่นี่ จังซี่ก็แหย่อยู่
โอ้
เนี่ย มีแหย่เลย
คือบ่เห็นฮูมันเนาะ
เที่ยวไปวะ เอาเดี๋ยวเอาใส่บาตรนำหลวงพ่ออีกเลย เอาไข่
เกี่ยวเด้อ
เอาไอ้บาก็มาโพนี่
สาธุ
เอาก็อยู่นี่เนี่ยแหละ นอนนี่นี่แหละ
กินข้าวครับ
ห้องนอนวะ
บริ
กินข้าวนี่คือมีแล้ว เอา คือมีบักฮุ่งบักหอย
มันไปอยู่โรงแรม
เอาบักฮุ่งมาตำ
อยู่ท็อปอิน
12 บาท
อยู่นี่ติ
แม่นครับ ร้านค้าอยู่
วันนี้กำลังอาบน้ำ มันก็เลยสั่นสะเทือนบุ่มบุ่ม
ขอสัมภาษณ์นะครับ
สัมภาษณ์
เป็นยังไงวัน
ก็เป็นคนแล้วไอ้เนี่ยจ้ะ
เอาอยู่พุ่นบ่เป็นตาย้านเท่าอยู่นี่
บ่ บ่
มันแผ่นดินไหวมื้อเช้านี่ ไปหยองนอนก่อน
หัวไหม หัว หัว
ฮะ ฮะ
มันเล่นไปแล้ว
ฮะ
โอ้ มึงเนี่ย มันหัวเฉยๆไหม น้ำตีนไหม
บักฮาหัว
มันหัวเฉยๆ ไปไหน โอ้ เจ็บเปล่าเลยครับ ตามขามันเลย
ผมไปเห็นอะ คลิปเสี้ยนหลังของหัวนี่แหละ แบบโม่ยังมาว่าแล้วก็ ฮะ
เปิดหัวเยอะๆ อ่ะ
แล้วก็
หัวเยอะ
นี่แหละครับ หลังจากที่นอนมาเบิดมื้อครับ แล้วตื่นขึ้น หัวฟู แล้วก็ต้องนอนอีก บ่ซั่นมื้อแลงเฮ็ดงานบ่ได้ครับ
แม่น ตื่นมานอนแปดเที่ยพุ่น อีหลี ซื้อแอร์มานับเทื่อใช้ได้
ไอ้ใช้ได้แล้วบ่
โอ้ย มันบ่ค่อยได้ใช้ ขี่รถไปไสก็มีบ่พอปลั๊ก
มื้อนี้ได้ใช้บ่
ได้ใช้อยู่
รถจอดอยู่ไหน
อยู่ข้างรถไอ้ต้น เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พ้อคลิปต่อไปพี่น้องครับ
โอ้